ขณะที่เมื่อวานของปราจีนบุรี คุณศิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรค ไปให้กำลังใจคุณจำรูญสวยดี ระบุ ก่อนหน้าเกิดเหตุสะเทือนขวัญกังวลในใจว่าคุณจำรูญจะถอดใจหรือเปล่า เขาก็สู้ไม่ถอย ก็เลยมาเป็นกำลังใจ ยืนยันว่าสนามการเลือกตั้งอบจ หรือสนามเลือกตั้งใหญ่ก็จะสู้ด้วยกัน ผลิตนโยบายมาขายแข่ง ไม่ได้ต่อสู้กันด้วยวิธีอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้น นักข่าวก็ต้องถาม การเมืองท้องถิ่นพรรคคุณศิริกัญญายังเจาะไม่ได้เลยเนี่ย
อืมก็เราก็ต้องถอดบทเรียนค่ะคุณศิริกัญญาบอกหลังจากที่เรายังไม่ได้ชัยชนะในสนามนายกอบจเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนามท้องถิ่นมันต่างจากสนามระดับชาติอยู่แล้ว
อืม อืม
ทราบว่ามันไม่ง่ายที่จะชนะในสนามนายกอบจ
อืม
แต่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าลงแข่ง
อืม
เพื่อให้ประชาชนได้มีทางเลือกได้มีกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆ
อืม
ในระหว่างที่เราได้ลงในทุกๆสนามผลจะแพ้จะชนะอย่างไรก็ถือว่าเราได้บทเรียนที่จะเอาไปพัฒนาต่อเนื่องค่ะ
อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้ปฏิเสธว่าบ้านใหญ่กับระบบอุปถัมภ์เนี่ยยังมีอิทธิพลอยู่นะคะในการตัดสินใจเลือกผู้สมัคร
อ่า
อืม
คุณศิริกัญญาก็คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้คิดว่าเป็นโอกาสของเรา ถ้าประชาชนเบื่อหน่ายไม่อยากให้การเมืองกลายเป็นเรื่องการใช้อำนาจใช้กำลังอาวุธหรืออำนาจเงินก็ขอเป็นตัวเลือกอย่างที่ว่าเนี่ย
เราก็ทราบในจุดนี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะชนะในสนามนายกอบจอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแต่ละแต่แต่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าลงลงแข่งค่ะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เกิด ได้มีทางเลือกแต่ว่าทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลานะคะเราคงไม่สามารถที่จะ ชนะ ได้ในในระยะเวลาอันสั้นก็เข้าใจดีว่ามันยากค่ะแต่ว่าไม่เคยหนักใจแล้วก็คิดว่าเราก็ยังจำเป็นจะต้องลงลงแข่งนะคะถึงแม้ว่าในบางที่เนี่ยก็ก็ก็รู้ดีว่าจะชนะนี่ก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าข้อสำคัญคือต้องลงแข่งให้ได้มีประสบการณ์ให้ทีมงานได้เริ่มทำงานร่วมกันได้เริ่มทำพื้นที่ไปพร้อมๆกันนะคะก็ต้องต้องบอกว่า เราก็ยังคงคาดหวังในสนามนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อ้าวนี่ที่นี่เพราะมีการเลือกตั้งกันเยอะอบจและนายกอบจ ปราจีนบุรีจะเป็นสนามสำคัญที่คนจับตาดู จริงๆคุณศิริกัญญาไปชลบุรีต่อ ที่นั่นก็น่าสนใจเพราะการเลือกตั้งทั่วไปปีหกหกปีที่แล้ว
ค่ะ
พรรคก้าวไกลชนะหมดเลย
อืม
แต่กลุ่มเดิมเนี่ยต้องยอมรับเลย
ค่ะ
บ้านใหญ่ชลบุรี ตระกูลคุณปลื้ม
ค่ะ
ก็มีความมั่นอกมั่นใจหมายมั่นปั้นมือท่านผู้ชม ชลบุรีก็น่าติดตามนะ เออแต่ถ้าเราดูการเลือกตั้งทั่วไปกับท้องถิ่น มันจะวัดกันคราวนี้แหละว่า
อืม
มันจะต่างกันไหม
ค่ะ
ในแง่ของการลงคะแนน
ค่ะ
แน่นอนความแตกต่างก็คือกรณีของคนไปทำงานต่างพื้นที่ ไม่สามารถจะลงคะแนนล่วงหน้า
แล้วก็ไม่สามารถ
ไม่เหมือนเลือกตั้งทั่วไปใช่ไหม
แล้วก็ไม่สามารถเลือกตั้งนอกเขตได้
อ่ะ
ต้องกลับไปเลือกที่ท้องถิ่นเท่านั้น
อ่าผมว่ากันต่อไปอีกท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่า เน่บางท่านบอกอ่าเชียร์พรรคก้าวไกลด่าพรรคเพื่อไทยคือคนดีอะไรไม่ นำเสนอครบถ้วน เดี๋ยวจะนำเสนอคุณทักษิณแบบจัดเต็มเลย อ่าเมื่อวาน มันต้องยอมรับ ผมจำใครนะที่พูดเอาไว้อะ คุณสิทธาธิวารีนี่หายไปไหนเนี่ย
เออ คุณสิทธาเงียบ
หายไปไหน
ค่ะ
นกรู้จริงๆรู้หรือเปล่าว่าทักไทยทั้งไทยจะเป็นอย่างนี้ ชิงลาออกไปเนี่ย ฮะ คุณป่นนะ คุณป่นเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่คุณทักษิณ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ว่าการเมืองเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องที่คุณทักษิณจะเป็นจักรวาลของข่าวเลย
อืม
เป็นจุดสนใจเลย เอ่อขณะนี้เขาหลังก็เป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหม หรือท่านผู้ชมว่ายังไง